เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เป็นวันสุดท้ายของการจัดโครงการธรรมยาตรา โครงการธรรมยาตราปีที่ สิบ ออนไลน์ รักบวร รักศีลห้า ถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยคณะพระธรรมยาตราได้ร่วมพิธีจุดประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ครั้งที่เจ็ดระลึกถึงสถานที่ขยายวิชาธรรมกาย ณ วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยภายในงานได้กราบอาราธนาหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปโคมเอก ส่วนพิธีกรรมถัดมา คณะสงฆ์ทั่วโลกนะคะ ได้เจริญพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตให้ชาวโลกปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศ ร่วมอนุโมทนาผ่านซูม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้อ่านโอวาท พร้อมทั้งแสดงธรรมเรื่อง ความสำคัญของสถานที่ขยายวิชาธรรมกาย วัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะนำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาค่ะ ทั้งนี้นะคะ วัดพระธรรมกายเป็นอนุสรณ์แห่งที่เจ็ดที่เกี่ยวเนื่องกับพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และหมู่คณะ ได้ก่อตั้งวัดพระธรรมกายขึ้นที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ เพื่อรองรับผู้มาปฏิบัติธรรมที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อรองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ โดยมีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างคนให้เป็นคนดี โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อธรรมชโยได้อุทิศชีวิต สานต่อมโนปณิธานของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อให้สันติสุขที่แท้จริงบังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ โดยวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม ระลึกถึงเส้นทางมหาบูชนียาจารย์ สถานที่สำคัญทั้งเจ็ดแห่ง เพื่อแสดงถึงความรัก ความเคารพ และความกตัญญูต่อพระคุณอันไม่มีประมาณของท่านค่ะ